ที่มีตัวนี้มาอยู่นี่
อ้าว
สปอ
อะไรกัน
อะไรคะ
ตไลท์
สปอตไลท์
เอาทำอะไรอะครับ
นี่คือสปอตไลท์ครับ
ว้าว
อ่าสปอตไลท์
ตัวนี้คือ ต้องการแสงสว่างนี่เลยใช้แทนได้เลยยก
ค่ะ
ซึ่งมันจะมี
คืออันนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
ใช่แล้วหิ้วสะดวกได้เลย
ค่ะ
นี่นะ
สองสองสองระดับป่ะไฟอ่ะ
อ่า
คือสามารถเปิดได้สองระดับ
ขาวเลยเนี่ยหน้าขาวพองยองไปยอง
ผ่องเลย
นวล
ใหญ่เลย
ผ่องยองใย
นวลธรรมดาก็ได
เออ
้
burn ระดับหนึ่งระดับที่สองนี่คือสว่าง
อืม
สว่างมาก
เพิ่มขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
คืออันนี้สว่างมากเลยนะใครที่แบบว่าทำงานไซต์ก่อสร้างหรืออะไรต่างๆที่ต้องทำงานดึกแล้วแบบหาไฟยากมาก
อืม ใช่ ใช่ใน
ซื้ออันนี้ไว้แน่นอนว่ามันช่วยได้นะคะ
ติดบ้านก็ได้นะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ติดบ้านไว้ก็ได้นะเนี่ยมีประโยชน์
แค่คุณมีแบต ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์หรือ สี่ แอมป์ก็ได้ ก็สามารถใช้ได้แล้ว
อ่า ใช่
ใช่
โดยไม่ต้องชาร์จไฟเลย
แล้ว
ถูกต้อง
ใช่
อ่ะ
ต่อไปค่ะ เอาเรื่องของใครดี
เอาเรื่องของเดี๋ยวพี่ฟอร์ดไว้สุดท้ายดีกว่าพี่ฟอร์ดจะ
อ่ะมาเรื่อง
ซีเลยซีเลยซีเลย
น่ากลัว
ของพี่ก่อนเลย
เอาเรื่องของของเราก่อน
ซีเลย
คือเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ผมคือผมกับ
อืม
อากงอาม่าเนี่ยจะผูกพันกันมากเลยเพราะเขาเลี้ยงเป็นคนเลี้ยงผมขึ้นมาเป็นคนเลี้ยงผมมาเลี้ยงมากกว่าพ่อแม่ผมอีก
อื มอืม อืม
ก็ทีนี้แกเสียเนี่ยแกไปเสียที่โรงพยาบาลก็เป็นโรคแบบว่าคนแก่นะแกเสียได้ประมาณหนึ่งเดือนนะ
อืม
แต่แต่แต่ระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรนะผมก็ไม่เคยเจอแกหรือไม่เคยอะไรเลย
อืม
ครับ
เออผ่านไปช่วงนั้นเนี่ยผมทำงานเกี่ยวกับนักแต่งภาพการ์ตูน
อืม
บางทีเราเราเป็นคนทำงานดึกนอนดึกใช่เรานอนดึก
นอนดึก บางวันทำยันเช้าเลยปะ
ใช่ใช่บางวันก็ตียันเช้าเลยแต่ทีนี้วันนั้นอะเรื่องวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
อืม
คือเวลาตอนนั้นประมาณเกือบตีสองได้
อืม
ผมก็นั่งทำงานตามปกติของผมตรงโต๊ะทำงานของผมเนี่ยผมทำอยู่ข้างล่างจะหันหน้าออกไปทางประตูทางออกเพราะเมื่อก่อนบ้านผมเป็นออฟฟิศ
อ่า
ภายในบ้านก็จะ มืดๆนิดนึงเพราะว่าพอเราผมทำงานก็จะเปิดไฟแค่ตรงที่ผมทำตรงด้านหลังที่เป็นห้องรับแขกเนี่ยผมก็จะปิดไฟไว้
อืม อือหือ อืม
เราก็นั่งทำงานไปเนี่ยเหมือนเหมือนเราวูบแล้ว
อืม
อืม
ตอนที่กำลังวูบไปเนี่ย ได้ยินเสียงเรียก
อืม อืม
เรียกชื่อผมเฮ้ย
ทำไมยังไม่ไปนอนอ่ะ
อืม
พูดอย่างนี้นะ ทำไมยังไม่ไปนอนอ่ะ แล้วคือใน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 ห้วงที่เรา เราหลับในหรือว่าเราคิดไปเองหรืออะไร
อืม
ผมเห็นทางหางตาผมทางขวาเนี่ยผมเห็นหน้าอากงผมยืนอยู่ข้างเลย
อืม
ตรงกระจกเนี่ย
อือหือ
แล้วมองมาทางเรา
โอ้
แล้วคือแบบ
ขนลุก
แล้วก็ถามว่าเฮ้ย
ทำไมยังไม่นอนอีกอ่ะ
อืม
ง่วงก็ไปนอนดิ
อืม
แล้วผมก็สะดุ้งขึ้นมาเลย พูดขนลุก คือเป็นคือเป็นญาติเราอะเราถามว่าเรากลัวไหมเราก็ไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่ามันก็รู้สึกแบบ
อ่ะฮะ
ขนลุกยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันอะ
อืม อืม
แล้วจากนั้นมาผมก็ไม่เคยเจออีกเลยนะ
แกคงไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วล่ะ
ผมไม่เคยเจออากงผมเลย
แสดงว่าแกคงเป็นห่วง
อืม
อ่า
แหละเรานอนดึกเลยด้วยอย่างนี้
อืม
ใช่
ใช่เราอยากฝันเจอนะเราอยากฝันเห็นนะแต่คือยังยังไม่เคยเออใช่
อืมอยากเจออีกสักครั้งอะไรอย่างนี้
อะไรประมาณเนี้ยอ่ะ
อ่ะ นี่ก็คือเรื่องของพี่ซี
เรื่องเล่า สี
พี่ซีด
นะคะ
ใช่ครับผม
สนับสนุนรายการโดย โททอล เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลก มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ แคนโต้ เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี โจแม็ก เลื่อยยนต์ถูกกฎหมาย เครื่องยนต์แรงต่อเนื่อง
ต่อไปค่ะ
ต่อไปนี่
แน่ใจ
เอ็ม วี พี เลยคนนี้นี่ช่างฟอร์ดไฮไลท์เลยบอกว่า
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์เหรอ
เด็ดเด็ดเลยวันนี้จะมาปิดท้ายรายการคืนนี้
จริง
อ่ะสำหรับตอนนี้นะคะ
ไม่ อืม
เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของพี่ฟอร์ดปิด
ทีเด็ดเลยนะทีเด็ด
ทีเด็ด
ท้าย
เลยนะ
ใช่ไหม
ใน อี พี นี้ดีกว่าค่ะผีเสื้อ
ของผม
อ้าว ตกใจหิ่งห้อยหิ่งห้อย
ไม่ใช่
อืมไม่ผีเสื้อจริง
ผีเสื้ออะไร
เอ้ย
ๆนั่นไง
พี่จะทักนะ
อย่าทัก
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยตกน้ำตกน้ำเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปค่ะเรื่องของพี่ฟอร์ด
บอกเลย อ่า ถ้าเรื่องเจอผีเจออะไรเนี่ยเป็นคนที่ไม่เจอแล้วก็ไม่ขอเจออย่างเงี้ย
อืมเอ้า
อืม
เอออย่างเงี้ย
จำได้นี่ผมอยากรู้เรื่องหนึ่ง
ไหนครับ
ที่ พี่ฟอร์ดเคยบอกว่าทำงานอยู่ในห้องใต้ดินน่ะ แล้วมีเสียงทุบ
อ๋
รอบห้องอ่ะเออเรื่องเนี้ย
อ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังอะ
อืม
ทำงานอยู่ห้องห้องใต้ดินใช่ไหม
อืม
แล้วจังหวะ
เฮ้ย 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 อันเนี้ยมะขามของแท้
เออนี่มะขามมะขามของแท้
แต่ว่ามาในรูปแบบ
มะขามเปียก
อัดถุงมาเรียบร้อยแล้ว
เออมะขามอ่อน ทำห้องใต้ดินใช่ไหมเขาเขาก็ปิดแบบกระจก ผมปิดประตูอะไรล้อมเนี่ยปิดประตูอะไรหมดแหละ
อืม
เสียงว่าเหมือนมีใครมาเคาะอ่ะเออ เคาะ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 ประตูเคาะกระจกอ่ะเออเหมือนว่าเคาะนี้ปุ๊บแล้วก็มาอีกฝั่งนึงอ่ะเออ จังหวะผมไปเปิดดูก็ไม่ไม่เห็นไม่มีเออไม่เจอ
เขาเพื่อนๆหรือเปล่า
อุ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ผมอุ้ยเดินไปดูเอ้าไม่เห็นมีใครเลยเหมือนใครมาแกล้งหรืออะไรอย่างนี้เปล่า
อาจจะไปเขาอาจจะเดินเข้าไปห้องข้างๆแล้วแบบเราค่อยเคาะอย่างเงี้ย
อืม
แต่
ก็เป็น
หรือว่า
อุ้ยวันนั้นห้องทุกห้องก็ปิดหมดนะ
ได้
ก็คือล็อกเลยเหรอพี่
เออใช่ ก่อนหน้านั้นอ่ะก็มีพนักงานคนหนึ่งอ่ะเออเกิดอุบัติเหตุอ่ารถล้มอ่าอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วผมเหมือนว่าไปสนิทกับแกหรือว่าไปคุ้นเคยกับแกอย่างเงี้ยเออ
อืม
อืม
หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเออผมก็คิดในใจไง
ก็คืออ่า อาจจะมาหยอกมาหยอกมาหยอกอืม
เออมาหยอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าแกทำงานในนั้นแล้วก็ที่ทำงานแกก็อยู่ตรง
นิดนึง แถวนั้นแถวนั้น
นั้นใช่นั้นไหมเออ
อ่าใช่ใช่ด้วยไง
แต่ก็ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนใช่ไหม
ใช่ มันก็เหมือนรู้ว่าเรากลัวหรือเปล่า
อืม
แกมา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 ทักมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนั้นนะครับเออ
อืม
ก็เรื่องเล่าของผมก็ประมาณนี้
แกน่าจะล้อเล่นกับพี่แหละ
ขนลุกเลยนะ
เออ
ขนลุกเลยนะ
อ่ะสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะโนเกีย
โอ้ เป็นไง
น้องกลัว
โนกลัวนะ
น่ากลัว
น้อง
คะโนกลัวแสดงว่าไม่กลัวดิ
น้องตอนนี้โนเกีย โนเกียกลัว เป็นไงขนลุกกันเลยไหมขนลุกเกลียวกราวกันเลย
ก็ได้นะได้อยู่นะได้อยู่นะสำหรับ
เออ
สำหรับ
ดอกฟ้าออนทัวร์สยองขวัญอะไรเงี้ย
อ่า
สำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วย แน่นอนค่ะ เจอกันใหม่ได้ใน อี พี หน้า แต่ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ส่งเข้านอน
โอ้ยขนลุก
สนับสนุนรายการโดย แดวู โคเรียนเทคโนโลยี Power Your Skills ซิมเก้ ปั๊มน้ำคุณภาพ ขดลวดทองแดงแท้ รับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปี ดีคากิร่า โฮมแอพพลายแอนซ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมากกว่า สามร้อย ชนิด
อืม
จะช่วยแหละ
อ่ะพี่ฟอร์ดเนี่ย
นะ
โอ้ย อุ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษอุ้ยโทษจริงอุ้ยทำไมเยอะ
อุ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย
กดค้างไว้แล้วเขาก็จะบอกนะคะว่าเราเหลือหนึ่งขีดสามขีดหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่จริงๆไอ้ไอ้จริงๆมัน
หยดใส่ตีนเลย เห็นกูไม่พูดเนี่ย
เออเราค่อยเข้าสู่หัวเลาะหัวเครื่อง
หัวเราะหัวเครื่อง
เราจะเข้าสู่หัวข้อของเราเนี่ยเราก็ต้องมีบิ
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยว
บ้าบอ
จบรายการละ
ใครอ่ะ
เอาอีกแล้วไอ้คำเนี้ยอย่าพูดนะพี่จะบอกให้เลย
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
คำเนี้ยอย่าพูดเลยนะ
คนข้างบ้าน
ไม่จะคนหรือไม่คนก็ห้ามพูด
ไปส่องเขาทำไม
กลางคืนน่ะไม่ควรพูดเลยนะ
ก็นั่นไงคน
ไม่ให้พูดตบปากทีนี้
ดุจังเลย
ไปไหนไม่พูดนะ
โอ้ยเห็นขี้หูเลยค่ะทุกคนโอ้
ทำไม
ลองลองลองส่อง
โหไม่เกี่ยวหูเลยค่ะ
ลองลองส่องแบบอย่างนี้ดิ
เออเดินผ่านมาตรงนั้นอ่ะ
คนเดียวใช่ไหมพี่
ใช่เดินกลับประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยเดินเดินผ่านมามันเป็นถนนนะแต่มันมันยังไม่มีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย